สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เปียกก็มาแนะนำรถเช่นเคยครับ เป็นนิสสันอเมร่ารุ่น V นะครับ ราคา 659,000 บาทนะครับ สีนี้นะครับเป็นสีใหม่ของนิสสันนะครับอเมร่านะฮะเรียกว่าสี Grey Sky Pearl นะครับผมนะครับ คันนี้นะครับผมเป็นสีฟ้าเทานั่นเองนะฮะคันนี้บวกสี 10,000 บาทนะครับเพื่อนๆนะครับผมนะครับรุ่น V นะครับผมก็มีโปรโมชั่นเช่นเคยครับ ออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 9,999 บาทครับผมในออปชั่นของรุ่น V นะครับด้านหน้าก็เปลี่ยนแปลงใหม่แล้วนะครับผมเป็น กระจังหน้าแบบใหม่นะครับผมกระจังหน้าแบบใหม่ 6 ชั้นแบบนี้นะเพื่อนๆเลย 1 2 3 4 5 6 นะครับเป็นรูป piano black นะครับสี piano black แบบนี้นะครับมีโครเมียมตัด แล้วก็ มีเตือนก่อนชนเบรกฉุกเฉินอยู่ที่โลโก้นะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับโลโก้เปลี่ยนใหม่นะครับ รุ่น V นะครับสีนี้สวยมากครับผมนะครับมาดูด้านข้างกันครับเพื่อนๆนะครับด้านข้างของนิสสันอเมร่า MY 2023 นะครับ แม็กนะครับเป็นแม็ก 17 ตัวนี้นะครับผมทางโชว์รูมเปียกได้ตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นนะครับเป็นแนวทางนะครับในการแต่งนะครับแม็ก 17 เลนโซ่นะครับลายเขากวางนะฮะ นะครับผมด้านหน้าดิสเบรกนะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกนั่นเองนะครับผมไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับมีกล้องรอบคันนะครับมีกล้องรอบคันตั้งแต่รุ่น V ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็มีเตือนวัตถุรอบคันให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับความปลอดภัยมีให้ครับผมนะครับความสวยมีแล้วความปลอดภัยมีให้ความอำนวยความสะดวกครับเพื่อนๆนะครับมาชมด้านในครับ มาชมด้านในนะครับความอำนวยความสะดวกนะครับก็มี cruise control นะครับ อันดับแรกเลย cruise control นะครับที่พวงมาลัยนะครับผม แล้วก็ที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่งจุดครับเป็น wireless charge นะครับ ตรงกลางนะครับเป็น wireless charge นะครับชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนะครับ เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งจุดครับด้านบนครับ ด้านบนเป็นปุ่ม SOS นะครับผม นะครับ SOS นะครับ นี่ฮะ ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆมีความปลอดภัยมีความสะดวกสบายให้นะครับถุงลมนิรภัย 6 ลูกนะครับรุ่น V นะครับผมเป็นเบาะผ้านะฮะที่ไม่อมฝุ่นนะครับ ก็ออปชั่นอื่นๆครับก็ยัง มีอยู่เช่นเคยครับ Apple CarPlay Android Auto Air Auto USB นะครับก็ยังมีให้เช่นเคยครับเพื่อนๆนะครับ โอเคมาดูผู้โดยสารแถว 2 กันครับ นะครับ ห้องผู้โดยสารแถว 2 นะครับผมนะครับก็กว้างครับเพื่อนๆนะครับ ก็มี ISOFIX ให้ด้วยนะครับมีความปลอดภัยนะฮะแล้วก็มีชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังได้ด้วยนะครับ โอเค นะครับผมไปดูตัวรถด้านท้ายกันครับเพื่อนๆนะครับ มาดูกันเลยนี่โลโก้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ โลโก้เปลี่ยนใหม่แบบนี้แล้วนะครับสวยขึ้นครับผม สัมภาระด้านท้ายกว้างครับผมสามารถวางกระเป๋าได้4ใบเลยนะครับแนวตั้งได้เลยนะฮะ แล้วก็มีความสะดวกสบายครับ ชุดปะยางครับชุดซ่อมแซมยางนั่นเองนะครับไม่ต้องไปนั่งขันล้อนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวมาเน้นย้ำในเรื่องของแคมเปญกันอีกรอบครับผม ครับเพื่อนๆนะครับก็ชมตัวรถของรุ่น V Almera ไปแล้วนะครับผมนะครับเน้นย้ำในเรื่องของแคมเปญนะครับผมออกรถเริ่มต้นนะครับผม 9,999 บาทนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับผมในแคมเปญนะครับหรือดอกเบี้ยต่ำนะครับ 1.59% นะครับก็ inbox เบอร์โทรด้านล่างของเปียกได้เลยครับหรือ add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนะครับผมนะครับก่อนจากกันนะครับฝากนะครับผมกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เปียกทำคลิปต่อๆไปของนิสสันนะครับผมโอเคครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ